วันนี้อยู่ที่จันทบุรีค่ะ เป็นงานเลี้ยงภายในค่ะ อ๋อ รู้แล้วทำไมเราไม่ได้ไปกับพี่นุกจริงๆแล้ววันนี้เราจะไปกับพี่นุกแต่ว่าเรามีงานเข้าก็เลยไม่ได้ไป
อืม
อุ๊ยขอโทษครับ อะไรอ่ะ แม่ขอใจขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อ่านบ่ทัน อยู่บางบอนแล้วก็นอนไม่ได้ อยู่บางไซแล้วก็ไม่มีสุข วันนี้ดูหน้าเรียวๆนะคะ ช่วงนี้หนู หนูเป็นสวยสุขภาพดีค่ะ
อุ้มหลักค่ะ
<laughs> ใช่ หนูกินอุ้มหลัก เท่านั้น แต่เพลงเรามันเซ็กซี่มากเลยนะ มันทำให้เราอยากทำหน้าตาเซ็กซี่ ทำให้เราอยากแบบ นี่
มี inner เหรอ
อืม อยู่ตราดหกสิบห้ากิโล แต่ว่าทำงานรอนะ โอ้ยขอบคุณค่ะ แป๊บนึงนะคะกำลังสร้างดอลลี่กล้าแสดงออก ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ แม่ปันใช่ไหมคะ
กินนมดีกว่า
แม่ปัน หิวน้ำอ่ะ เป็นข้อเหนียวเหนียวเดี๋ยวนะคุณนะ อืม ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
วันนี้รอดูได้เลยค่ะ
หรือเอาเอเนจีมาแล้ว
บ่ไหว รอนัดกันก่อน อันมันจับจูดไป สวัสดีป้าเบิ้ลค่ะป้าอยู่ไหนคะ สวัสดีสามร้อยแปดเอ้ยสี่ร้อยสี่คนแล้ว สวัสดีค่ะ วันนี้วันนี้วันนี้ขึ้นสองทุ่มครึ่งค่ะ แต่ละวันพี่ก็จบแต่รายงาน <laughs> ขอบคุณค่ะ แต่แต่แต่ ปวดหัวก็จะไม่กินล่ะ
ได้ปะ
อุ๊ย
จะทำอะไรคะ ปรับความรุนแรง เลิศ
ดูเอี่ยมพีซีมิน สู้ๆนะอยู่แล้วขอบคุณค่ะ ไลฟ์สดเพจไหน เอิม ไม่แน่ใจเลยค่ะ เพราะตอนนี้แอปฟ้าหนูก็เข้าไม่ได้ เดี๋ยวต้องรอดูติดติดตามทางเอ่อยูกิเพ็ญผกา แฟนเพจ นี่เห็นบอ TikTok มันเห็นมากเห็นเห็นหน้าผากกวางเนี่ยผู้ใดเขากับกวางได้ดูนี่ จริงๆหนูไม่ได้ หนูไม่ได้เป็นเหมือนหน้าอีมีนะทุกคน ทำไมต้องทำให้เราดูแย่ด้วย TikTok แต่ไม่เป็นไร I love TikTok นะ เปิดการมองเห็นนะเตง
ตรงหัวแล้วรูปหลังเลย
คุณบอลเป็นอะไรทำไมวันนี้เปิดเพลงแบบนี้
เป็นสีเสียวเสียว
เออ ยังเข้าบ้านฟ้าไม่ได้เลยค่ะ อุ้ย หลายนานอย่างน่าจะห้านาทีค่ะ สวยค่ะแบบใหม่ อุ้ยอย่าว่าเถอะพี่ มันแอบลานอยู่เด แบบเร็ว กุหลาบแบบเร็ว พี่ หนู
หน่อย
คนเนอบางเทือ ผู้ติดตามกว่าจะถึงแสนอ่ะทุกคนมันยากมากเลยนะ อ๋อ ประมาณว่าหนูจะไปทางต่อสัญญาหรือไปทางหมอลำ อ๋อ มันก็เป็นการ โอ้ยพี่เขาก็ไม่ได้พูดอะไรแบบให้มันเป็นดราม่านะทุกคน
งานคาดคะเน
เออ หนูก็ฟังพี่เขาพูดอยู่พี่เขาพูดดีด้วยซ้ำพี่เอซุปตาพาตะลุยใช่ไหมคะ ขอบคุณด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ แต่ก็เข้าใจเขาน่าจะแบบว่า ตีความหมายข่าวไม่ออก ต้องรีบไปเอาคืนมาให้ ใช่ใช่ค่ะผู้ติดตามเยอะมาก ใช่เท่าที่หนูฟังก็ไม่ได้มีอะไร เสียหายที่จะเป็นดราม่าเลยนะคะ ลูกพระเอกหนังกำลังไลฟ์ในไอจีเหรอคะ อืม ใช่ใช่ ตัวจริงค่ะ แต่กล้องใน TikTok เอ้ยกล้องในแอปนี้มันจะดูหัวล้านนะคะ สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ก็เห็นมันผ่านก็ปกติ ใช่ใช่ค่ะ ปกติปกติไม่มีดราม่าหรอก
นาฬิกา
แต่ว่าถ้าถ้าถ้าจะมีก็ก็ชิวๆค่ะ เพราะยูกิเท่ากับดราม่าเฮ็ดหยังก็เป็นหมด
นาฬิกาไม่ดู นี่
อืมเขาน่าจะเข้าใจว่าน่าอาจจะฟังไม่จบแล้วอาจจะคิดว่าหนูแบบว่าไม่ได้อยู่กับอาจารย์แล้วอะไรอย่างนี้หรือเปล่า รับจบใช่สนามอารมณ์ของทุกๆแห่งหน จะต้องมาลงลงที่เราตลอด ไม่เป็นไรค่ะปล่อยจอย ถ้าไม่ขี้เกียจพิมพ์ก็พิมพ์ไปเลย
นาฬิกาไม่ดูหนู
เพราะว่าขี้เกียจคิดมันกันก็เลยไม่อ่าน
นาฬิกาไม่ดู
แต่ว่าอย่าส่งมาให้กันเบิ่งเองด้วยล่ะ
นาฬิกาไม่ดูหนู
แบบนี้บ่เอาบ่แม่นว่าแคปเมนแล้วส่งมาให้กันเบิ่งอันแบบนี้ไม่น่ารัก ในกล้องสวยขนาดนี้ตัวจริงจะสวยขนาดไหนว้ายบ่กล้าออกบ้านหน้าสดเลยบัดนี้
หน่อยอ่ะ
อ๋อเขาอาจจะคิดว่าหนูหมดแล้วอ๋อค่ะใช่ใช่เออนั่นเห็นบ่นี่ คุณวิลเลียมมาบอกแล้วนี่ เห็นไหมนี่เดี๋ยวปักหมุดอุ้ยขอบคุณคุณวิลเลียมค่ะนี่เห็นไหมคุณวิลเลียมบอกว่าเนี่ยเรื่องสัญญาไม่ต้องตอบแล้วให้รอติดตามยาวๆใช่ค่ะอยากรู้ข่าวสารอะไรที่ เป็นเอ่อ เป็นข่าวจริงไม่ใช่ fake news นะคะ ต้องติดตามช่องนี้ไว้เลย เดี๋ยวเราจะอัปเดตเรื่องราวชีวิตเราทุกอย่างเลย ติดตามไว้เลย
ถูก
ติดตามไว้เลย ข่าวจริงแน่นอน เอาพอคือมีเงินส่งของขวัญ แปลก
บอมีคนส่งให้เราแล้วเราไปแลกเหรียญหรือเปล่า
อ๋อ
อืม
ตีพ่อ ทุกคน Amazing มากพ่อมีเงินส่งของขวัญ ปกตินี่พ่อจะพี่หมอเด้ น้องยูเลิกเรียนมรังสิตใช่ไหมคะ อ๋อใช่ใช่ค่ะ หนูเรียนที่มหา มหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ อ๋อฝากด้วยนะคะ แม่ๆนะคะ ฝากบอกด้วยนะคะทั้งบ้านด้อมหิมะแล้วก็บ้าน พี ยู นะคะ หรือบ้านเอ่อยูนิคอร์นของพี่เทพยานนะคะ
อุ๊ย
ฝากด้วยนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า เราจะเริ่มไลฟ์ พี ยู ตั้งแต่เที่ยงตรงเป็นต้นไปนะคะ รอดูได้เลยเพราะว่าได้คิวแล้ว ได้คิวเอ่อพระเอกแล้ว วันที่ ยี่สิบห้า นี้เที่ยงตรงนะคะ มารวมกันที่ช่องนี้ได้เลย กดติดตามไว้ได้เลย แล้วก็ฝากไอฝากแม่ๆแจ้งในบ้านด้วยนะคะว่ายังไง เสียง
ประทัดดัง
แมน รับทราบจ้า รับทราบจ้าขอบคุณค่ะ เทปยาน ด้อมยูนิคอร์นอะไรของเขาไม่รู้ ด้อมยูนิคอร์นทำไมต้องชื่อยูนิคอร์นอ่ะ
ฮะ
ทำไมต้องชื่อด้อมยูนิคอร์น
เพราะว่ายูนิคอร์นเป็นสัตว์วิเศษ แล้วเลือดมันสามารถรักษาได้ทุกอย่าง เพราะยูนานคือความสดใสของโลกใบนี้ นี่เป็นไง เป็นไง <laughs> เอา
แม่เมีย
เป็นไงล่ะความหมาย
เออเลิศเลิศใครเป็นคนคิดให้อ่ะ
คิดเอง <laughs> รออะไรล่ะ
เราอ๋อไลฟ์อะไรนะไลฟ์พียูค่ะไลฟ์พียูเดี๋ยวรอรอดูได้เลยนะคะทุกคน ของกับม้าโพนี่พี่หมอนเออเออใช่ใช่เพราะว่า TikTok ใบหมอนชื่อม้าโพนี่พี่แม่เมื่อยอยู่นั่น ปวดหัวแทนเทปยาเลิศมาก
สิมาหมาโพนี่หยัง
เออ
ว่าแต่หูคือกันว่าอันใบมอนเสิร์อันตั้งว่าหมาโพนี่ <laughs> บ่หูซ้ำว่าไผตั้งว่าหมาโพนี่แต่ว่าเลื่อนเห็น
เออ My Little Pony ไง นึกว่าช่องปลอม
ว่ามันช่องปลอม
แล้วจำแอคเขาไม่ได้ด้วยนะจำหน้าไม่ได้ทีแรก
จักเอารูปผู้ใดมาขึ้นเว้ย
อุ้ยสวัสดีห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดคนค่ะป้าคือขืนไวแท้
มาเบิ่งคนแต่งหน้า
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้ายแมวดังฟังแล้วใจหายหัวใจน้องนี้แทบขาดเข้ามาดูคนสวย
พี่จ๋าลาแล้
ขอบคุณค่ะ
วน้องแก้ว
ไลฟ์หน้าเจอไลฟ์ยูนิคอร์นแอนด์ม้าโพนี่
จะบ้า
ดังถูกสายฟ้าฟาด หล่อจิมได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะมารอที่เพจนี้ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อืม แม่แม่ส่งของขวัญได้นะคะ ไม่ได้ไลฟ์นานมาก ไม่ได้ไลฟ์หลายวันสิ ขอบคุณค่ะ อืม อุ๊ย หนูขึ้นสองทุ่มครึ่งค่ะ ยี่สิบห้าเพลงคู่ จัดเต็มค่ะแม่ โมเมนต์ โมเมนต์
มาตรง
เดี๋ยวกันสิว่าแค่คอนเทนต์เนาะ
โม เมนเออ โมเมนตัม
ฮะ
โมเมนตัม
ดูคนแต่งหน้าหน่อยค่ะ
เอาตอนนี้ไปด้วย
นี่ค่ะคนแต่งหน้า
สวัสดีครับ
นั่นเห็นไหมใครเข้าก็หัวล้านอ่ะทุกคน ล้านอ่ะทุกคน หนูก็หัวล้าน พี่เฟิร์สก็หัวล้าน
มาลาน แล้วค่ะ
มันลั่นอยู่แล้วพอ
อยู่นั่นหัวอย่างวะซัน
หัวปก กะโหลกกะลา
สอนไอายร้องเพลงยังโอ้ยเวลายังบ่มีอยู่ค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เทรนใหม่ TikTok ใช่ไหมแม่ใช่ไหม เทรนใหม่ TikTok เนาะ
เราต้อง รับได้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณของขวัญนะคะ พี่เฟิร์สเป็นตาฮักแท้
เอาอยู่นั้นไม่เป็นตาฮักเหรอครับ
แล้วฮักไหมครับ
<laughs> ป้าเรารักไหมครับวันที่
สวัสดีครับนางเอกสวัสดีค่ะ วันนี้สีแดงกับสีส้มทองค่ะ รอดูได้เลยค่ะ ก็ก็ชุดชุดเดิมนั่นแหละค่ะ สลับสลับกันไป
แต่ว่าจะสวยเป็นพิเศษหน่อยนะครับ อุ้ย
อุ้ย บอลปากแดงอยู่บ่มือนี่
ที่สุด
ผู้ใดว่า
ทาไหม
ทาแล้ว
ทาแล้วเหรอ ไม่ทาติ้นเหมือนวันนั้นใช่ปะ
ทาแล้ว ทาเดี๋ยวทา
เราต้อง
เดี๋ยวทา
ไม่ทาติ้นเหมือนวันที่พี่เฟิร์สยื่นให้ใช่ปะ
ถูก ดีละดีละดีละ
ขอบคุณค่ะคืนนี้มันมาขอบคุณค่ะสวยจ้าลูกสาวขอบคุณค่ะ วันนี้เล่นที่จันทบุรีเป็นงานเลี้ยงภายในค่ะ ความสวยได้มาจากใดมาครับ
สิตอบว่าแม่อุ้มว่าติ
อุ้มรักสิค่ะ
เออ แต่โอกาสตอบว่าแม่อุมันตอบกาแฟ
มือว่านกระแดงอืมมือว่านกระทาปากแดงแมันบ่แม่
บอมันเป็นฟิลเตอร์
ลูนอยู่อยู่นานลูกหน้าแน่นอย่างลูก เข้าไปดูมีจริง
เอาผู้ใดคือแกงค่ะ
ผู้ใดคือแกง
เออแต่งให้ได้คือผมเด้อเอา
เอ อ
เคยเห็นอยู่บอกผู้ชายแต่งหน้าแน่นปานนี่
เราพิมพ์มาบอกไหมฮ่าฮ่า
เออมีบอกกี่คนเด้
ยังเป็นอายมีแหวนมาสั่น มีแหวนเอง
เออมีแหวนที่คุ้นเคย
มาไลฟ์บ่อยๆนะลูกขอบคุณค่ะอุ้ยสวัสดีพี่เป้ค่ะขอบคุณพี่เป้ค่ะที่ติดตาม ลดลดลด หนูตามพี่เป้ยังเนี่ย
นี่ไหนวะ
เอาพี่เป้พี่ป้อไง
อ๋อ
หนูฟอพี่เป้ไปละ ขอบคุณค่ะวันนี้เล่นที่จันทบุรีเป็นงานเลี้ยงภายในค่ะ ซึ่งเป็น เออเขาเอ่ยมาอย่างบริษัทบอกบริษัทส่งออกใช่ไหม
ไม่น่าจะเป็นไม่รู้อ่ะ
ผลไม้เออทุเรียนมังคุด
ทุเรียนกับ มังคุดผลไม้เจ้าใหญ่ ถ่ายหนังกับพี่นุกยังไม่จบเลยค่ะเหลืออีกสองคิวหรือเปล่า
สองสามคิว
สองสามคิวนี่แหละค่ะ ปิดจบที่เดือนนี้
ปิดจบที่สามสิบนี้นะครับ
แต่สามสิบเรามีงานนะ
เป็นคิวเฮาเป็นคิวละครละ
ใช่ไหมโอเค มันมันครับขอบคุณค่ะ ทำไมน้องยูต้องตั้งฉายาพี่บอลว่าเทปยานกับหน้าแน่น คือ วันเกิดหนูที่หนูได้ลงไปให้ทุกคนได้ดูนะในคลิปรีวน่ะ เราลองเพลงอ่านฝากใจใช้ท่านแต่ว่าเราเราค่อนข้างที่จะซึมซึมจังน้อยค่อนข้างที่จะคล่องไม่เร็วค่อนข้างที่จะขาคลองกันแล้วเราเริ่มเว้าบ่รู้เรื่องแล้ว
เออ
เพราะว่าน้องเว้ากับกรูใส่หน้ามือนั้น เฮ้ยพี่เอานี้มาให้หน่อยเออมึงใช่ใช่ใช่อะไรกับหัว
<laughs>
สรุปก็เลยลองเพลงก็เลยเกิน เกินเพลงฝากใจใช้ท่านแต่ว่าเรามันย่าน
อืม
ส่วนสิจบประมาณห้านาทีนี่แหละไอโตกับหัวใส่กันผู้ใดกับหัวใส่กัน ก็เลยเป็นตำนาน ตำนานจริงวันนั้นหนูชอบจนแบบหนู
มีแต่คนเมาใช่ไหมแม่โอ
จ้าผู้บ่เมา
ไม่แม่โอ
ผู้บ่เมา
นี่ไม่ชอบเลย
สามสิบนาทีด่วนว่าสั่นพอว่า
ยูกิหันหน้ามาตรงตรงอะ
ผู้บ่เมา น้องบิวลองอ่ะนั่งลกหญ้าไปวันวันเพิ่นสิเปลี่ยนเพิ่นนั่งก็ว่าแม่นสุดเนาะมื้อนั้นวันเกิดเพิ่นนั่งลงแล้วเพิ่นก็ไปลกดอกไม้หนูก็ไปฟายมาพี่อย่าเฮ็ดไปทั่วพี่พี่พี่ฟายมาแล้วฟายออกมาเสร็จปึ๊บฟายออกมาแล้ว
ว้าเฟิร์สเฟิร์สคลาสเป็นแบบนั้นเหรอเนี่ย
ฟายฟายฟายออกมาบ่พอสิไปแกะอัน backdrop ที่เป็นมาลัยแกะบ่ได้เหลือใจก็เลยย่างฟุบไปใส่บูบัดนี้เสียแล้วหลังจากนั้นก็ฟุบคาหม้อง
อืมไปรับอยู่หลังหาน
ใครฟุบไม่มีใครฟุบ
อืม จ้า ใครอยู่มีคนแบกเมื่อเฮือน
เนาะไม่ได้ตน
หนูก็ถามเอาพี่เฟิร์สไปใส่สนอกปีมอไปแล้วอาจารย์โอเค
ไปนอนอยู่หลังห้าน
อืม อยู่ดีๆฟูบอยู่อั่นโซฟาเสยหนูก็ตกใจว่าพี่เป็นหยัง
ฉายาใหม่เฟิร์สของโซฟา
เนาะ
นอกไปเลย ปีนี้บ่เฮ็ดไปทัวร์คักนอก
เขาเอิ้นว่าเห็ดถึงตัว
เราเอาหยอกซื่อๆแม่ อย่าซีเรียส เขาจะว่ามันผีด้าหนู
ไป
อะไรวะ
ในไลน์ โอ้ย รอติดตามจ้า เอาบ่ได้ปักตีว่าซั่นแม่น รอปักวันที่ยี่สิบห้าทีเดียว
ยี่ห้าไลฟ์พียูนะครับทุกคนอย่าลืมนะครับ
ใช่
ติดต่อคิวพระเอกได้แล้ว
เออ แต่งซ้ำนี่ก็สวยละอุ้ย ขอบคุณค่ะ
ป้าดคือปากหวานแท้ผู้ใด
สุดๆ เราจะมากินอันนี้ก่อนจะขึ้นเวทีแต่ท้องมันว่าง รอยี่ห้าจ้า อุ้ยเฮีย ทำไมมันเปรี้ยวอ่ะ อ๋อ มันเป็นโยเกิร์ตลืมอ่าน ทำไมมันเปรี้ยว
กูสูตร
โอ้ย ยี่ห้าเลยได้ไหมวะสัน ยี่ห้ามีค่ะมีพี่บอลอยู่ แล้ว เพราะว่าเราต้องมีคนชงอยู่แล้ว ไม่งั้นเรา จะเขินกันเองแล้วเราก็จะไม่เป็นอันทำงานนะคะทุกคน
เอาเข้มหรือเอาบางครับ
เอาพอดีได้ นะ
น่ารักน่ารัก
เอาพอน่ารัก โอ้ยลืมอ่านว่ามันเป็นโยเกิร์ต สิบจูดติ ไม่จูดหรอก เข้มเข้มเรืออยู่นานว่าสันว้าย
เราจะเข้มไม่ได้ครับเพราะคาปูชิโน่เราอ่อนนุ่มละมุน
ใช่ คาปูชิโน่เราละมุน เราจะต้องตามคอนเซ็ปต์ แต่บอกเลยว่า ตรีมงานคือวัยรุ่นสร้างตัว นะคะ สปอยก่อนวัยรุ่นสร้างตัวรอดูได้เลยว่าพวกเราจะออกมาในรูปแบบไหน ว่าไปทัวร์แน่นอน แต่ว่ามีมีมีธีมนิดหน่อยพอให้มีกิมมิคเล็กๆให้แบบว่าดูมีอะไร แล้วมีอะไรล่ะ
ไม่มี
แล้วมีอะไร
ก็มีอุ้มรักสิคะ
ถูก เราดูได้เลยนะคะแม่แม่ฝากติดตามไว้เลยนะคะวันที่ยี่สิบห้าไลฟ์ เที่ยงตรง เบยวัยรุ่นสร้างตัวอยู่นั่นเจ้าไป หัดให้ไส้พี่เบาในเด้อแบบนั้น
เราบอกเก่งอยู่
เอ๊ะ พี่บอล
หืม นี่หรอ อะไร
หมายความว่าจังไหน
แกพูดเก่งอยู
เออ่โอเค
อะไรเนี่ย
นี่ตีขนตาแล้วทุกคน แม่กับลูกสาวเฮายิ้มหวานเด้ไอ้ก็เลยเขินอุ้ยแม่ย่องกันเองละบัดนี้ แม่ย่องกันเองละบัดนี้ ยิ้มเธอนึงเป็นตาสระอี ขนาดเจียวเลือกกันสิบ่หรอ โอ้ย ยูกิไลก็อยากแกล้งอ้ายเด้อหนูบ่หนูบ่หนูบ่ค่อยแกล้งคนเด้หนู ไม่เคยแกล้งใครเลยนะแม่ กับพี่เฟิร์สกับพี่บอลอย่างเงี้ย
เฮ้ย
เลิศ
ความรักความรักเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
จู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว ความเลิฟ
สวัสดีค่ะ วันนี้ผมลุกไหน ลุก ลุก
หน้าผมขย่ม first
ลุกไปปิดไฟ
เฮ้อ เฮ้อ ปิดแล้วมันสิแต่งหน้าจังได มันก็มืดส่วนตัว
น้องยูคุยเก่งแล้วเวลาพูดมีเสน่ห์อุ๊ย ขอบคุณค่ะ บางทีก็ พูดเยอะเกิน <laughs> มือได้ดีด เหมือนวันเนี้ย สีนอนกับบอนอนมาเด้ร้องเพลงเหมือนทางเจ้าเป็นเอียง
เออ
ถ้าบนเวทีอ่อมแล้วจะหยิกขาตัวเองให้ดู
เดี๋ยวพี่ยิกให้
บอกนี่นะ
อุ๊ย หยิกสีนี่จะหยิกลีกู นี่จะหยิกคืน หยิก
ไม่กล้าหยิกนี่หรอก
วันนี้ขึ้นสองทุ่มครึ่งค่ะ นี่เห็นบอกคนตาหลายขึ้นบอกพี่
ไรขึ้นอยู่
ใครแน่กว่าเก่าอยู่
ใครแน่อยู่ เหลือผมปะเนี่ย
พี่ช่างเมื่อวานเขาบอกว่าผมเยอะแล้ว อย่าไปปลูกเลย
เฟิร์สว่าน้อง
บุกี้
ไม่ได้พุกกี้ ผมนี่ก็เหมือนกันนี่บอกว่าผมนี่นี่บอกว่าผมใคร
เอาผมพี่ก็บ่ได้หน่อยเลยล่ะ
หน่อย
โอ้ย อย่าอยากหนามันสิฮ้อน มันสิคือผู้ลางคนมันสิได้เฮ็ดแต่มวยดอกกระทุ่ม
อุ้ย
เออแต่ผมพี่บอลเยอะมากเลยนะ
แต่ว่าหัวมันเถอะ
บ่ไปตัดอันจ้งใบยาวๆเราไปยืดตรงๆนะแม่เป็นแบบว่าเป็นผู้ชายเซอร์
ผมมันหยิก
เสื้ออะไร
ๆเนาะก็มันยืดได้ไหมอะผมผู้ชายอะ
ยืดได้แต่มันมันสิบ่ว่านั่นเด้ มันสิบ่คือซุมยาวแล้วมีอันนั้นเด้ มีน้ำหนัก
อ๋อมันสิเป็นเพแวะ
แม่น
มัน
อะไรคือเป็นแพร
คือสภาพบอกเลย มันจะคือจังเอาวิกไปคุ้มไข่นะแม่ เอาวิกผมตรงตรงคักๆรีบๆที่บ่มีหนังหัวที่รีบๆแล้วก็มาคุ้มมัน คุ้มไข่ไว้นะแม่ ไข่ไก่ไข่เป็ดดีอย่าคิดไปแนวอื่นดี
เออ เอาก็ไม่ได้คิดอะไร
ข้าวมันไก่ตึกหกมอรังสิตอร่อยใช่ไหมคะใช่ไหมคะ เดี๋ยวหนูจะไปอ๋อ มื้อนั้นก็ไปอยู่มื้อนั้นก็กินตึกหกแต่ว่ากินก๋วยเตี๋ยว
เออกี่ร้านนั้นคือร้านไหนวะ
อะไรอ่ะ
ร้านที่กินหมูจุ่มอ่ะ
ใคร
พี่ที่เรียนมอรังสิตเราฝากถาม
ที่หนูไปกันเหร
เออ
อย่างเนยอยู่ตรงไอ้ อะไรวะ
มันมีหมูจุ่มด้วยเหรอ
มีมันก็เป็นหม้อ
โอ้
มันอยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรง
บ่มีผู้ใดขายหมูจุ่มเป็นกระทะดอกลูก
มันเป็นหม้อวะติ มีมันเป็นหม้อ
มันเป็น มันอยู่ตรงไหนวะ ตีน้อยอะไรวะ ฮะ อะไรวะ ลืม ลืมชื่อ ที่มันอยู่ตลาดโอโซนวัน
อืม